พอ ภัทรพล ฟันธงพิธารอดคดีถือหุ้นสื่อแน่นอน แต่มี1คนที่ไม่ควรรอด พอ ภัทรพล อดีตนักแสดงชื่อดังที่ผันตัวมาให้ความรู้ทางด้านการเงินการลงทุน ฟันธงพิธารอดคดีถือหุ้นสื่อ ITV แน่นอน แต่มี1คนที่ไม่ควรรอด วันที่ 5 มิถุนายน พอ ภัทรพล อดีตนักแสดงชื่อดัง ซึ่งปัจจุบันได้ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจ นักลงทุน และเจ้าของรายการให้ความรู้ทางด้านการเงินการลงทุน ได้โพสต์คลิปลงใน TikTok พร้อมระบุแคปชั่นว่า คุณพิธารอดคดีหุ้น ITV แน่นอน แต่มี1คนที่ไม่ควรรอดโดยในช่วงต้นของคลิป พอ ภัทรพลได้กล่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอออกตัวว่าที่ทำคลิปนี้ออกมา ไม่ใช่เพราะตนเชียร์นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ตนเชียร์ความถูกต้อง ความยุติธรรม ผมเชียร์ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หมายความว่าถ้าคนอื่นที่ไม่ใช่คุณพิธาเจอแบบนี้ ผมก็ยังทำคลิปนี้อยู่ดี และผมเคยผลิตรายการให้กับ ITV และที่บ้านของตนเคยมีประสบการณ์ตรงกับเรื่องผู้จัดการมรดก โดยคลิปนี้ยึดหลักกฎหมายทั้งสิ้น สามารถเช็คได้ มาเริ่มกันที่ทำไมถึงไม่อยากให้นักการเมือง หรือสสถือหุ้นสื่อ เพราะกลัวว่านักการเมืองหรือสสจะมีอิทธิพลต่อสื่อ เช่น เขียนข่าวเชียร์จะทำให้ได้เปรียบผู้อื่น ซึ่งระยะหลังมีคดีคล้ายกันที่ศาลตัดสินไปแล้ว เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นคดีของสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ถือหุ้น AIS 200 หุ้น ซึ่ง AIS มีบริษัทลูกที่ทำสื่อ แต่ศาลตัดสินว่าไม่ผิด เพราะถือหุ้นสื่อน้อยไป น้อยจนไม่มีอำนาจไปสั่งการใดๆ ซึ่งเหมือนคุณพิธาที่ถือหุ้น ITV เพียง 42,000 หุ้น ซึ่งคิดเป็น 0.0035% เท่านั้นแต่มีพีกว่านี้ มีเคสของสสพรรคพลังประชารัฐ ถือหุ้นสื่อ และบริษัทนี้วัตถุประสงค์ด้วยว่าเป็นสื่อ แต่ศาลดูลึกกว่านี้ แล้วพบว่าบริษัทนี้ไม่มีรายได้จากสื่อ แต่มีรายได้จากการอบรม จึงตัดสินว่าไม่ผิด และยังมีเคสของสสภูมิใจไทยที่ถือหุ้นสื่อ และตัวบริษัทก็มีวัตถุประสงค์ว่าเป็นสื่อ แต่พอดูงบการเงินก็พบว่าบริษัทนี้รายได้ไม่ได้มาจากสื่อ แต่มาจากการจัดแข่งขันกีฬา ศาลจึงวินิจฉัยว่าไม่ผิด ซึ่งไม่ต่างจากเคสของคุณพิธาและ ITV เลยทุกวันนี้รายได้ของ ITV มาจากการลงทุนเท่านั้น ไม่ได้มาจากสื่อ และยังไม่รวมว่ารายได้ 20 ล้านบาท แต่เป็นหนี้ถึง 1,600 ล้านบาท และ ITV หยุดออกอากาศตั้งแต่ปี 2550แต่เรื่องที่พีคก็คือผู้จัดการมรดกเนื่องจากที่บ้านผมมีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้เช่นกันซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้ไร้สาระมากไม่ควรเอาออกมาเป็นเรื่องเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกโดยในเว็บไซต์กระทรวงยุติธรรมระบุว่าหน้าที่ของผู้จัดการมรดกคือผู้จัดการมรดกมีหน้าที่รวบรวมทำบัญชีและแบ่งปันทรัพย์สินซึ่งเป็นมรดกของผู้ตายให้ทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายและที่สำคัญผู้จัดการมรดกต้องเป็นบุคคลซึ่งศาลมีคำสั่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกซึ่งไม่มีประโยคไหนเลยที่บอกว่าผู้จัดการมรดกเป็นเจ้าของมรดกเพราะถ้าเป็นจะเขียนไว้เลยว่าผู้จัดการมรดกนั้นเป็นเจ้าของมรดกสรุปง่ายๆก็คือผู้จัดการมรดกคือมีหน้าที่ไปรวมทรัพย์สินรวมถึงหนี้สินด้วยในเมื่อผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกก็เท่ากับว่าคุณพิธาไม่ใช่เจ้าของหุ้น ITV ฟังมาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้คุณพิธาไม่ได้เข้าข่ายอะไรเลยนอกจากนี้พอภัทรพลยังกล่าวอีกว่าทุกวันนี้มีใครดูรายการ ITV บ้างคำตอบคือไม่มีเพราะว่า ITV หยุดออกอากาศตั้งแต่ปี 2550 หยุดไปแล้ว 16 ปีมันไร้สาระพอๆกับที่คนตายไปแล้วยังมีชื่อไปเลือกตั้งได้แต่มีคนหนึ่งที่ผิดเต็มๆก็คือคสช.เพราะการทำปฏิวัติรัฐประหารนั้นผิดกฎหมายอาญามาตรา 113 ซึ่งทุกคนสามารถค้นหาข้อมูลได้ซึ่งกฎหมายนี้มีมานานหลายทศวรรษแล้วซึ่งเขียนไว้ชัดเจนว่ามาตรา 113 ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ 1. ล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ 2. ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญหรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้หรือ 3. แบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจปกครองในส่วนหนึ่งส่วนใดแห่งราชอาณาจักรผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตตนไม่อยากให้ใครถูกประหารแต่ถ้าเราจะคุยกฎหมายกันทำไมแบบนี้ไม่ผิดซึ่งปัจจุบันเรามีมหาวิทยาลัยสอนนิติศาสตร์ถึง 17 มหาวิทยาลัยถ้ากฎหมายเขียนไว้แล้วใช้ไม่ได้ให้ทุกมหาวิทยาลัยปิดคณะนิติศาสตร์ไปเลยเพราะเรียนไปก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ทุกวันนี้คนไม่เชื่อในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว